ครบรอบอายุ 28 ปีแล้ว
อา
เป็นยังไงบ้างคะจะ 30 แล้ว
28 นะคะไม่ใช่จะ 30นะคะโอเค
เอาเหรอเอาเหรอคะ ค่ะ
ก็ดีค่ะก็เหมือนวันปกติเป็นวันทำงานแต่ก็รู้สึกมีความสุขเพราะว่าทุกคนก็แบบดูแบบเขาเรียกว่าอะไรใส่ใจแล้วก็อยาก Happy Birthday อะไรอย่างงี้ค่ะ
มีความพิเศษอะไรบ้างปีนี้มีทำบุญหรือว่าแฟนคลับทำอะไรให้ไหม
ทำงานค่ะแต่ว่าแฟนคลับก็จะทำคลิป
อย่างเดียวเลย อืม
แบบว่ารวบรวมจากคนต่างๆมาอวยพรแล้วก็มีพี่นกจริยาก็
อ่า
มีเค้กแล้วก็ Happy Birthday ในกองอะไรอย่างงี้แล้วก็จะมีลูกค้าต่างๆก็จะส่งดอกไม้ของขวัญมาให้ค่ะ
อืม เออปกติทุกๆปีเฟิร์นจะแบบว่ามีการแบบได้เจอกับแฟนคลับปีนี้ต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีย้อนหลังอะไรจัดงานหรืออะไรยังไงไหมคะปีนี้
ปีนี้ถ้าจะยากนิดนึงค่ะเพราะว่าคิวแน่นมากๆเลยก็เลยอาจจะยังไม่มีแต่เฟิร์นเชื่อว่าทุกคนเข้าใจค่ะ
เออ
มีของขวัญพิเศษไหมเฟิร์นที่ได้ปีนี้
อืม
มีไหมได้จาก
ของขวัญอะไรจากทุกคนก็พิเศษหมดเลยค่ะ
เออได้อะไรมาบ้างนอกจากเค้ก ได้อะไรบ้าง
ลูกโป่งค่ะแล้วก็ดอกไม้
โอ้ เออคนรอบตัวล่ะคะเพื่อนๆเซอร์ไพรส์อะไรไหม
มีเซอร์ไพรส์ได้วันหนึ่งก่อนวันเกิดค่ะเพราะว่าวันนั้นเหมือนแบบถ่ายงานแล้วเสร็จค่อนข้างแบบก่อนเวลานิดหน่อยอะไรเงี้ยก็มาที่ห้องก็จัดดอกไม้ให้กินข้าวกินส้มตำอะไรกันง่ายๆที่ห้องค่ะ
เออ อ๋อ
คือของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดคือส้มตำ
ซี่เฟิร์นเลี้ยงเพื่อนด้วยค่ะ แต่สนุกดีค่ะเป็น moment ที่น่ารักค่ะ
เออปีนี้นี่การที่เราแบบเป็นปีทองของเรางานเยอะขึ้นอย่างเงี้ยมันถือว่าเป็นของขวัญพิเศษให้เราไหมคะ
ก็เป็นของขวัญนะมันแบบมีชีวิตที่เราอยากมีงานที่เราอยากทำทุกวันอะไรเงี้ยแค่นี้ก็ดีมากๆแล้วค่ะ
หลายคนรู้สึกว่าเฮ้ยโควิดทุกอย่างสะดุดแต่งานเฟิร์นไม่สะดุด
อืม อืม
ช่วงโควิดก็สะดุดแล้วก็
อ๋อเหรอ
เออ
พอมันดูเยอะเพราะว่าก็เลื่อนมาจากช่วงนั้นแหละค่ะ
เออแสดงว่างานเราก็มีการจองคิวไว้แน่นก่อนที่จะเจอโควิด
ใช่ มันก็มีการ plan ไว้ประมาณนึงเลยค่ะ แล้วก็จริงๆมันจะไม่ได้ชนกันหนักขนาดนี้ แต่ว่าพอมันเลื่อนมาทุกที่ก็อยากเร่งถ่ายอยากฉายแล้วก็เข้าใจเขา
อืม
แล้วเราก็พยายามแบบอยาก manage ให้มันได้มากที่สุด
อืมอย่างละครล่ะคะเฟิร์นเพราะว่าเราต้องรับละครแบบคิวตอนนี้มันต้องข้ามปีแล้วพอมันแบบคิวมันสะดุดช่วงโควิดไปอะไรเงี้ยตอนนี้มันยังไงบ้างต้องมียกเลิกไปบางเรื่องหรือว่าอะไรยังไงไหม
ไม่ยกเลยค่ะเฟิร์นก็ <laughs> ทำทุกเรื่องเลยค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะเปิดพร้อมกันประมาณ3เรื่องที่เฟิร์นต้องถ่ายพร้อมกัน
ต้องคิวมันต้องขี่กันไหมหรือยังไง
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็จะมีคิวหลักที่ล็อกมาไว้ก่อนอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าหลุดมาวันไหนว่างสักวันหนึ่งก็ว่างวันสองวันต่อคิวนั้นก็จะ
อืม
เอาไปให้อีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เคยบอกไว้ว่าคิวเต็มถึงปี55 56ตอนนี้ต้องเลื่อนไปอีกไหม
อืม
มันอาจจะเสร็จเร็วก็ได้นะคะทั้งหมดนี้อะไรเงี้ยมันก็ยังไม่แน่ใจค่ะ
เออ เออเหนื่อยไหมคะพอแบบว่าเหมือนต้องแบบสลับ character แล้วต้องถ่ายละครพร้อมกันหลายๆเรื่องอะไรเงี้ย
อืก็มีงานทำมันก็ดีแล้วเนาะแล้วก็ <laughs> ทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นการฝึกฝนตัวเองให้แบบ
อืม เออ
จัดการกับชีวิตตัวเองให้ได้จัดการกับการระบบการวางตัวละครของตัวเองให้ได้อะไรอย่างงี้ดีกว่า
เออ
มันทำไมทำงานเยอะขนาดนี้อะหลายคนอาจจะเป็นห่วงเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรแบบเราทำงานเยอะดูแบบตัวนิดเดียวแต่ทำงานหนักเกินตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่หนูนอนพอนะคะ นอนพอก็ทุกอย่างก็จะค่อนข้าง happy ค่ะ
เออ
แต่คือสุขภาพเราก็แข็งแรงแล้วใช่ไหม
ยังไง
ใช่ คือเราก็ดูแลปัจจัยพื้นฐานของเราเรื่องการนอนการกินอะไรการดูแลตัวเองพื้นฐานให้มันดีแล้วก็มีแรงแล้วก็คงโชคดีที่หนูรู้สึกว่าหนูได้ทำงานที่หนูรักมั้งมันเลยไม่เหมือนว่าโอ๊ยเฟิร์นตื่นเช้ามาทำงานมันคือตื่นเช้ามาแล้วก็ได้ทำอะไรที่มันสนุกเดี๋ยววันนี้เล่นเรื่องนี้ได้ถ่ายซีนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยสนุกไปหมดค่ะ
ไม่คิดเลยว่าชีวิตตัวเองอยู่กับงานมากเกินไปจนแบบว่าไม่มี timing ทำอย่างอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์น
ก็คิดเหมือนกันค่ะถ้าหยุดงานคงไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะค่ะคงงงๆ
เคยคิดไหมว่าอยากจะพักผ่อนไปไกลๆสักพักสักเดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ย
เคยมีช่วงที่ว่างว่างแล้วก็งงไม่รู้ว่าคนอื่นตอนกลางวันเขาทำอะไรกันแล้วโทรไปหาผู้จัดการว่ากลางวันคนอื่นเขาทำอะไรกันอะที่ไม่ต้องเดินห้างแล้วมันรำคาญหนูมากบอกว่าออกไปยืนตากแดดไป
อา
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยหนูก็อ๋อหนูคงชอบทำงานแล้วหนูไม่รู้จะทำอะไร
เฟิร์นเคยคิดไหมว่าชีวิตเราเหมือนแบบว่าไม่ค่อยได้ออกไปแบบ ใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นน่ะใช้ชีวิตวัยรุ่นใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ไลฟ์สไตล์ส่วนตัวของเราเป็นยังไงเฟิร์น
วัยรุ่นก็ใช้สมัยเรียนก็มีเพื่อนๆมหาลัยอะไรเงี้ยทำเต็มที่เหมือนกันค่ะเรื่องการเที่ยวก็ทำเต็มที่เหมือนกันค่ะ
ก็คือผ่านการเละเทะมาแล้ว เออ ผ่านการเละเทะมาแล้ว
ก็ไม่ถึงกับเละเทะแต่ก็มีความสุขในช่วงเวลานั้นกับเพื่อนๆกับอะไรได้ใช้ชีวิตเป็นแบบ
เออ
เรียนก็เรียนเต็มที่ไปแล้วอะไรเงี้ย
แต่ว่าไม่ได้โหยหาชีวิตแบบวัยรุ่นเหมือนคนอื่นเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
กองถ่ายเฟิร์นสนุกมากๆเลยนะคะช่างหน้าช่างผมพี่ๆอะไรคือเฮฮาเหมือนอยู่กับเพื่อนเลยค่ะ
เออสนุกกับงาน
เงินมีที่เก็บไหมฮะ
เงินยังมีที่เก็บอยู่ค่ะยังมีที่เหลือเก็บอยู่เยอะเลย
ตอนนี้นี่งานยังเข้ามาได้อยู่ไหมคะเฟิร์น
เข้าได้ค่ะ
หรอยังมีคิวว่างให้ลงอยู่ใช่
รับได้
ไม่อยู่อะ
ไหม
เดี๋ยวไว้ค่อยหากันค่ะเดี๋ยวว่าน่าจะได้
อ่า
เออ
คือถ้าแทรกได้ก็คือจัดเลย
ยินดีค่ะ
เออ
ทำงานเยอะขนาดนี้เอาเงินไปเก็บไว้ไหน
อย่าทะเลาะกันค่ะ
<laughs> มันรู้ความลับหมดเลย
ก็ ไม่ได้เยอะเงินไม่ได้เยอะค่ะชอบทำงาน
รู้สึกยังไงกับคำว่านางเอกขาขึ้นคะ
เราเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไม่รู้สึกอะเฟิร์นก็แค่รู้สึกว่าช่วงนี้งานเยอะกับช่วงนี้งานน้อยไม่ได้รู้สึกว่าแบบขาขึ้นขาลงหรืออะไรขนาดนั้น
เออ
อืม
เออแต่เราก็รู้สึกว่างานเราก็เยอะจริงๆช่วงนี้
ใช่ค่ะ
อืม
ไม่ต้องไปมูต่อแล้วเนาะ
ไม่มู
ไม่ต้องพึ่งใช่ไหมไม่ต้องพึ่งแบบนั้นเลย
ก็ไม่ค่ะไม่ได้มูค่ะ
ไม่ได้มูด้วย
เออ
กลัวทำผิด
เออ
โอเค
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ